สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกคน FC เห็นไหม ชัดไหมคะ วันนี้ลูกค้ามาบอกว่าแถวตลาดหทัยมิตรที่เป้อยู่อะค่ะ แต่ไม่รู้ข่าวจริงไม่จริงเนาะติดโควิด แบบตลาดปิด3 วันอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เหมือนตอนนี้มันอยู่รอบตัวเรา <laughs> เหมือนมันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกทีเนาะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ FC เนาะ มันก็ดูแลป้องกันเนาะ เพราะว่า มันเป็นเชื้อโรคอะเนาะมัน ถามว่ากังวลไหมก็มีบ้างเนาะเพราะเราทำงานบริการเราต้องเจอผู้คนเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็หวั่นใจเหมือนกัน เนาะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ดูแลเท่าที่จะดูแลได้เนาะคือ ดูแลตัวเองนะคะ <laughs> เป้ก็พยายามดูแลตัวเอง กินน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ ก็ เนาะทุกคนก็คงดูแลตัวเองดีพอสมควรนะเนาะดีเท่าที่จะทำได้เนาะเนาะเป้ว่านะ เป้ก็ดูแลตัวเองเท่าที่เป้จะ ดูแลตัวเองได้เนาะ ก็ เนาะดูแลตัวเองนะคะทุกคนนะคะเนาะ ก็ วันนี้ หวยเราหลุดนะคะ FC ให้93มันก็ออก92เนาะ เป้คิดว่า0จะมาไม่มาเนาะวันนี้หวยเราหลุดเนาะ ก็ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ตั้งไม่ได้ ก็ มาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ เนาะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน พรุ่งนี้ เด่น 8 รอง 6 นะคะ มาดูตัวเจาะเราเนาะ82 88 84 87 86 72 74 62 และ 64 นะคะ 3 ตัว 928 นะคะ วันนี้ตาไม่ค่อยดีเลยค่ะ ตาแบบ เบลอๆยังไงไม่รู้อะ ตามองไม่ค่อยชัดเลยอะ FC 9 6 4 8 8 4 นะคะ วิน 9 6 4 8 2 7 นะคะ FC เห็นไหม ชัดไหม ก็ขอให้ทุกคน เล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอเนาะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ก็เป้ก็ฝากเซรั่ม ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ อยากทดลองใช้ก็ทักมานะคะ 20 ml 390 นะคะ แล้วก็เป้ก็จะแถมทรีทเมนต์สูตรที่เป้ ทำขึ้นมานะคะ แต่ว่าทรีทเมนต์ตอนนี้รอ ยัง ดำเนินการอยู่นะคะ ก็ยัง 80% แล้วแหละ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะFC คะ ใครที่งบน้อยก็คือให้เล่นแค่ 3 หาง 28 64 68 นี้นะคะ เป็นเลขที่เป้คัดมาแล้วเนาะ ถ้าใครงบน้อยนะคะ เนาะ ก็ให้เล่น 3 น้อยนั่นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครทุนทรัพย์เยอะหรือว่าพอมีกำลังก็ ทั้งหมด หรือว่าถ้าสายวิ่งสายรูดก็ให้วิ่ง 8 รูด 8 นะคะ เนาะ แต่อย่างเมื่อวานนี้เนาะ ให้เด่น 0 กับเด่น 9 มันก็มา ตัวรองเนาะ วิ่งก็วิ่งตัวเดียวพอนะคะ FC อันนี้เป็นแค่ตัวรองเนาะ เพราะว่าถ้าวิ่งหมดมันก็ไม่ไหวเนาะ เป้เข้าใจ เป้เข้าใจ ก็คือวันไหนไม่เข้าก็คือไม่เข้าหลุดไปนะคะ FC เนาะ ก็ พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีของ FC ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เย็นรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ